thaithai คลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
thaithai Mouth to Mouth
ไทยไทย
ไทยไทย Mouth to Mouth
Mouth to Mouth อยู่กับวีเจแป้งและวีเจเฟรนชิพนะคะ กับรายการ thaithai คลับนั่นเองจ้า
สามเพลงที่จบไปนะครับน้องแป้งจ๋าสามัคคีเอ้ยสามชาติสามัคคีนะฮะโอโมอสยามนะฮะและก่อนหน้านั้นที่หนึ่งคนสุดท้ายกล้วยสแตมนะครับแล้วก็ลมหายใจปลาด้ามขวานน้องเดียวสุวรรณแว่นทองครับผม
ค่ะ ใช่แล้ว เอส เอ็ม เอส ของเราส่งเข้ามาได้เรื่อยๆกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวขอเพลงหรือว่าจะเป็นเรื่องของวันนี้วันที่หนึ่งหลายคนเนี่ยลุ้นพี่เฟรนหวยเฮ้ยเนี่ยจะออกกันแล้วผายนี่นะคะลุ้นเลขกันยกใหญ่เลย
อุ๊ เสียดาย วันที่หนึ่งตรงกับวันจันทร์
แล้ว
ถ้าวันที่หนึ่งตรงกับวันอังคารจะมีเวลาปรึกษาอาจารย์เจนกันอีกนิดนึงอาจารย์เจกับอาจารย์เจ นะฮะ
ค่ะ
มีปรึกษาอีกนิดนึงไม่มากก็น้อยนะฮะ
อีกนิดนึง อ่ะก็ยังดีที่ได้ปรึกษา
ใช่ยังมีที่ปรึกษายังมีที่ยึดเหนี่ยวกันนิดนึงนะฮะครับผม
นะ เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะพิมพ์ ที หนึ่งแล้วส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเจ็ดแปดสาม ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะครับศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สามและศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สามครับผม
ค่ะอันนี้ไม่ได้เน้นตัวเลขอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช
บอกบอกเป็นเฉยๆ
่ ใช่วิกล้องเขาไฟปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บ
อืม
เออพี่อยากแบบว่าคำหนึ่งตัดทีหนึ่งได้ไหม
ค่ะปรึกษาสวิตบ้างอะไรบ้าง
ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด
<laughs>
จะจะดูน่ารักมากอ่ะ
น่ารักน่ารักนะคะอ่ะค่ะติดตามได้ทาง
เออ
Facebook กันด้วยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับรายการของเราพี่เฟรนอัพรูปไปแล้วเรียบร้อยทาง thaithai คลับนะจ๊ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับอ่ะข่าวนี้
อืม
มีกระแสข่าวตั้งแต่วันแรกที่เขาคบกัน
จริง
คบหาดูใจกันก็มีข่าวออกมาด้วยความไม่พอจงพอใจนะครับแอนตี้ของแฟนคลับทั้งสองฝ่ายไม่ใช่โดยเฉพาะฝ่ายของคุณโตโน่เดอะสตาร์นะครับผมแอนตี้มากเลยนะฮะ
ค่ะ ถูก ค่ะ
กับคุณแตงโมภัทรธิดานะครับถึงขนาดที่ว่าออกมาร่ำไห้ร้องไห้
อืมร้องห่มร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ขอโอกาสแตงโมได้ คบหาดูใจกับโตโน่เถอะค่ะ
แตงโมหรือเอมมี่แม็กซิมคะอันนี้ ก้ำกึ่งอะนะขอขอแตงโมขอแตงโม
ขอโอกาสให้แตงโมได้มีโอกาสคบหากับโตโน่เถอะค่ะ
อืม
อย่าเพิ่งตัดสินคนจากภายนอกนะไหมคะ
อืมต้องบอกหลังจาก
เรารักกัน
ค่ะนางพูดเหรอเรารักกันอันนี้เติมเอง
ไม่ได้มีคุณไม่เอาไว้เอาแต่เอาไป
เขาบอกว่าหลังจากที่พากันไปดูหนังพี่เฟรน
อืม
ก็ถือว่ามีกระแสข่าวมาเรื่อยๆนะคะว่าเอ๊ะยังไงสำหรับคู่รักคู่นี้
เออ อืม
แล้วก็ทางนั่งคุณโตโน่เนี่ยก็เปิดใจว่าเออโอเคครับผมจีบแตงโมอยู่แล้วไงล่ะ
เออผมจีบแตงโมอยู่พากันไปดูหนังอยู่แต่ไม่ได้จับมือถือหน้ากอดกันไม่มีนะจ๊ะ
นั่นแหละ ก็เลยเป็นกระแสขึ้นมา ไม่มี
อืมครับผม
อืมแล้วก็แฟนคลับของพี่โตโน่เนี่ยแอนตี้นะถึงขั้นที่บางคนเนี่ยพี่เฟรนขาเลิกเป็นแฟนคลับของคุณโตโน่ไปเลยบอกว่ารับไม่ได้ค่อนข้างแรงนะอันเนี้ย
รับไม่ได้เพราะ
เพราะว่า
มีแฟนเป็นคุณ
แตงโม อ๋อ
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรองานนี้เราเจอคุณแตงโม
ค่ะ
เราก็เลยขอสัมภาษณ์คุณแตงโมหน่อยว่าคุณแตงโมจ๋า คุณแตงโมรู้สึกยังไงตอนเนี้ยเข้าใจคุณแตงโมนะ
เป็นดราม่าขนาดนั้นเลยพี่แตง
เชิญจ้ะ
เราสองคนใช่ไหมคะก็ อย่างที่โมเคยบอกไปแล้วว่าโม ไม่อยากมีแฟนอย่างที่โมเคยบอกว่าโมอยากมีลูกโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสามีโม โมเสียความศรัทธากับความรักไปกับประสบการณ์ที่ผ่านมาเยอะมากแต่อยู่ดีๆมีคนคนนึงทำให้เรากลับมาศรัทธากับสิ่งที่แบบ ลึกๆแล้วในใจโมก็โหยหาอยู่เหมือนกันเขาสามารถทำได้ในในเวลาแบบ ไม่กี่ เวลาน้อยอะค่ะไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนอยากรู้เลยว่าไปเจอกันได้ยังไง ไปรู้จัก
เอ่อโมโมเจอพี่เขาในไลน์นะคะ
ในไลน์
โมเจอพี่เขาในไลน์นะคะ
แล้วเขาทักอะไรยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อย
ในส่วนของรายละเอียดในไลน์ก็ก็ก็ขอเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันเพราะมันก็เป็นเรื่องขำๆอะค่ะไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นการบังเกิดบังเอิญเหรอคะว่าอ่ะมาเจอกัน
โมว่าไม่น่าจะบังเอิญนะคะ
ตั้งใจ
ตอนคุยนี่คือเขาเดินหน้าแบบจีบเลยไหมคะ
เออ
อันนี้ต้องไปถามเขาค่ะจริงๆก็อืมโมว่าเป็นการทักทายเป็นการทักทายเรา เราคิดว่าเป็นการพอใจในกันและกันแล้วทักทายซึ่งกันและกันมากกว่า
โตโน่ add ไปหาโม
ทักโมก่อนใช่ไหมคะทัก
ก็มีการทักกันนะคะแล้วก็แล้วก็เราก็คุยกันทางนั้นแล้วมันถึงจะเลื่อนขั้นมาเป็นการโทรศัพท์แล้วถึงจะได้ไปดูหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกอย่างก็อยู่ในสายตาคุณพ่อตลอดค่ะ
ประมาณกี่เดือนแล้วคะโม
แล้วก็ ไม่ถึงค่ะประมาณเกือบเดือนเองค่ะมันค่อนข้างที่จะเร็วมากโมเองยังแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ่อเพราะอะไรคนคนนึงเขาถึงได้ทำให้โมแบบ มีความรู้สึกว่า จาก จากที่โม เคยบอกไปนะคะกับอดีตแฟนว่ามันเป็นรักครั้งสุดท้ายของโมแต่ว่าในความรู้สึกโมณเวลานี้โมรู้สึกว่าความรักครั้งก่อนๆที่ผ่านมามันเป็นความรักในอีกในอีกรูปแบบหนึ่งมันอาจจะมีความเห็นแก่ตัวเยอะหน่อยด้วยวัยของเราพอเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ยโมรู้สึกว่า การคบกันกับพี่โตโน่เป็น เป็นความรู้สึกแรกมากกว่า
ตอนนี้เรียกได้ว่าคบกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นแฟนกันแล้ว
ถ้าถามว่าเป็นอะไรกันโมโม ขอใช้คำว่าเป็นพลังใจให้กันและกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าคำว่าแฟนเนี่ยโมขอสงวนไว้ใช้กับคนที่โมกำลังจะแต่งงานด้วยก็พลังใจจริงๆแล้วมันก็สำคัญ ไม่ต่างอะไรกับคำว่าแฟนเลยเพราะฉะนั้นก็ เราจะทำงานได้ในวันต่อวันหรือเราจะผ่านอุปสรรคไปได้เราก็ต้องมีพลังใจซึ่งเราเป็นให้กันและกันในรูปแบบนั้นเราก็ให้กำลังใจกันเป็นความสุขซึ่งกันและกันนะเวลานี้ทำให้ครอบครัวของโมก็มีความสุขไปด้วยมีพี่โตโน่มา รู้จักกับครอบครัวของโมก็ทำให้เราได้ ทานข้าวร่วมกันบ่อยขึ้นทำให้โมกับที่บ้านเนี่ยได้เจอหน้ากันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีความอบอุ่นเพิ่มมากขึ้นระหว่างระหว่างความสัมพันธ์ระหว่าง ครอบครัวโมแล้วก็
โอ้โฮ
อ่าขอบคุณคุณแตงโมด้วยนะคะ
ครับผม
คือคุณแตงโมเนี่ยเขาเรียกว่าพี่โตโน่ใช่ไหม
อืม
แป้งก็ฟังมาอีกข่าวหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ๊ะข้องใจเหลือเกินว่า แตงโมกับโตโน่เนี่ย
ใคร
แตงโมเนี่ยเหมือนจะอายุมากกว่าโตโน่นะ
อายุมากกว่ากัน แล้วผลโพลออกมาแล้วนะครับว่า
สืบมาแล้ว
แตงโม
อายุมากกว่าสองปี
ครับ
อืมแต่เรียกพี่โตโน่
อาจจะเป็นการ
เขาบอกว่าเหมือนเป็นการให้เกียรติคุณโตโน่นะบอกว่าคุณโตโน่เนี่ยดูมีความเป็นผู้นำของคุณพ่อคุณแตงโมก็เลยเรียกว่าพี่โตโน่
อืม อื ม
อืม
แล้วโอกาสตอนนี้เนี่ย เรียกคำว่าแฟนได้ไหม
อืมเพราะว่าแฟนยังเรียกไม่ได้ค่ะขอใช้คำว่าเป็นพลังใจให้กันและกันนะ
อ่าเราใช้ อืม พี่โจโจ้ก็เลยบอกว่าคำว่าพลังใจฉันก็เลยนึกถึงเพลงของพี่ไมค์พี่ลงพร
<laughs>
<laughs> น่ากลัว
นะผมบอกว่าคำว่าแฟนนะโมขอใช้สำหรับคนที่จะแต่งงานด้วยเท่านั้น
เออ อื
เน่ ก็ถือว่าแตงโมเขาก็เป็นสาวที่พูดตรงนะชัดเจนนะคะคุณโตโน่ก็เป็นคนตรงๆเหมือนกัน
ม ครับ ครับ
อืม
พี่แตงโมเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่อยากมีแฟนละ เพราะว่าเขาเจ็บปวดชอกช้ำระกำใจ
อืม ค่ะ
มาหลายครั้งกับเรื่องของความรักแต่ครั้งนี้เนี่ย
อืม ทำไมคะ
มาเจอพี่โตโน่
อืม
ก็ทำให้หัวใจของแตงโมเนี่ย มันเป็นพลังที่แบบสามารถขับเคลื่อนได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกดี
หัวใจหรือรถเอ็น จี วี คะขับเคลื่อนขนาดนั้นหัวใจนะ
<laughs> หัวใจสิเธอเออ
อ๋อ ก็นึกว่าใช้พลังงานสะอาด
น้องแป้ง
อี แปดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย
เธอใช้อะไรอยู่
อี ยี่สิบ
เห็นไหม
นะพี่เบสใช้อะไร
เก้าหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> อุดหนุนหน่อยสิ
ไม่รักเลยไม่รักสิ่งแวดล้อมเลยจริง
เฮ้ยจริงเหรอ เออพี่ต้องเปลี่ยนละ
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนได้เลยใช่ไหม
เปลี่ยนได้เลย จริง
พี่ไม่ต้องไม่ต้องถ่าย
คุณไม่ขายไปเลยรถเดินเอาดีกว่าหลักธรรมชาติก่อนน้องว่านั่นน่ะเดินจักรยานอะไรเงี้ยกำลังฮิตกันเนาะสุขภาพดี
เห็นใจพี่ด้วย เห็นใจพี่ด้วย นะฮะ
นะอ่ะขอบคุณข้อมูลนะคะจากนะคะพี่แตงโมด้วยสำหรับการตอบคำถามที่แบบตรงๆก็เคลียร์ทุกประเด็นไปแล้ว
อืม ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
แฟนคลับเนี่ยก็แอนตี้กันน่าสงสารนางเนาะ
ใช่
อืมอย่าแอนตี้กันเลยนะ
บางครั้งเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยนะครับ อุ้ยนี่ไม่สอนนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวว่าสมมุติเราชอบใครเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ความจริงถ้าเกิด
เราก็
ควรจะรักคนที่เขารักด้วย
เออถู
ถูกไหม
ก มันเป็นอย่างนั้นไง
อืม
แฟน่คลับ
ใช
เราก็ต้องรู้เรื่องสถานะของเราคืออะไรติดตาม
ค่ะ
แฟนคลับคือผู้ที่ติดตามในผลงานของคนคนนั้น
อ่า
ชื่นชอบในผลงานของคนคนนั้นใช่ไหม
อืม ถูกต้อง
อืม อะไรประมาณเนี้ย
นะอยากจะให้ติดตาม
อืมแล้วก็ต้องรักในสิ่งที่เขาเป็นด้วย สิ่งที่เขาทำด้วยสิ ถึงจะถูกต้องนะฮะ
นะ อยากจะให้ติดตามกันต่อไปสำหรับทั้งคู่ก็แล้วกันนะน่าจะมีข่าวคราวมาให้เมาส์กันได้อีกเรื่อยๆแหละพี่เฟรมเนาะ
ครับผม
thaithaiคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง